สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ หลัง จาก เลิกงานนะครับ เลิกขับรถรถพ่วงนะครับ รถบรรทุกรถพ่วงนะครับ ตอนเย็นๆก็มาเข้าไร่เข้าสวนกันครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามา ตอนตอนตอนกิ่งฝรั่งกันครับ ตอนมันหน้าแล้งนี่แหละครับ ตอนมันช่วงเดือนมีนาเมษานี่นะครับ ลองลองกันดูครับ เพราะว่าปกติอ่ะผมก็จะตอนมันช่วงเดือนพฤษภาของทุกปี คือช่วงหน้าฝนนะ เพราะว่า ช่วงนั้นน่ะหนึ่งอากาศมันไม่ร้อน แล้วมันเป็นช่วงที่แบบต้นไม้มันเจริญเติบโตครับ เพราะว่ามันได้น้ำฝน มันก็ จะออกรากง่ายครับ แต่ว่า ปีนี้ ผม อยากปลูกมันช่วงต้นฝนนะครับ เพราะว่าถ้าตอนเดือนหนึ่งออกราก มันก็จะไปออกรากประมาณสัก ช่วงสงช่วงสงกรานต์ แล้วเราก็อนุบาลไว้สักเดือนหนึ่งในในถุงดำครับ แล้วก็ไปปลูกก็ก็น่าจะดีกว่า มันมันไวพูดง่ายๆคือมันไวนั่นแหละครับ วันนี้ก็จะมาตอนกัน สำหรับกิ่งผมก็คว้านทิ้งเอาไว้แล้วครับ คว้านทิ้งตากแดดไว้หลายวันแล้วครับ ให้ ให้เซลล์เนื้อเยื่อมัน ท่อน้ำน้ำเลี้ยงนะครับ มันแห้ง เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบขูด มือหนักครับ ขูดทีไรกิ่งก็หักทุกที ก็เลยปล่อยมันตากแดดไว้เลย ไม่เป็นไร การตอนของผมก็ง่ายๆครับ ใช้วิธีการแบบบ้านๆนั่นแหละครับ ก็ใช้ถุง ตุ้มตอนนะครับ ตุ้มตอนก็เป็นถุง ถุงอันนี้เป็นถุงสำหรับตอนโดยเฉพาะเลยนะครับ เนื้อมันจะขุ่นๆหน่อยครับ แล้วมันจะเหนียว เนื้อพลาสติกนะครับ จะค่อนข้างเหนียว จะไม่จะไม่ไม่กรอบเหมือน เหมือนถุงใส่กับข้าวนะครับ เขาเรียกถุงเย็นถุงอะไรผมก็ไม่รู้ครับ แต่ผมเรียกว่ามันถุงตอน เหมาะสมในการตอนเราก็จะใส่ขุยมะพร้าวประมาณนี้นะครับ แล้วก็มัดไม่ไม่ต้องใส่ใส่มันเยอะมากนะครับ ใส่เยอะมาก เดี๋ยวมัน มันรัดยากครับ มันมัดยากครับ เราใส่แค่สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอครับ แล้วก็มัดให้มันหลวมๆหน่อย ไอ้สิ่งสำคัญมันอยู่ในนี้ครับ ก็คือ การเตรียมขุยมะพร้าวเนี่ยครับ มัน มันมีส่วนสำคัญ อันนี้มือเก่าๆ หรือผู้ที่มีความชำนาญการมากมากแล้ว มากกว่าผมเขาก็คงจะทราบกันดีนั่นแหละครับ ตัวตัวผมเองก็เป็นมือใหม่เหมือนกันก็ ไม่ชำนาญการเท่าไหร่ อันนี้ก็จะจะมาบอกเล่าให้กับ มือใหม่กันแล้วกันนะครับว่า ไอ้ไอ้ขุยมะพร้าวเนี่ยมีความสำคัญมากในการตอนนะครับ ในการตอนหรือในการปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละครับ มันมีความสำคัญสำคัญอย่างไรคือ ขุยมะพร้าวที่เราไปซื้อตามท้องตลาดมานะครับ หรือสั่งซื้อมาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเป็นขุยมะพร้าวใหม่ ขุยขุยมะพร้าวใหม่มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆหรือน้ำตาลเข้มๆ เราดูลักษณะแล้วมันดูเหมือนมันใหม่นะครับไม่รู้จะอธิบายยังไงไม่เอาตัวอย่างมาด้วยครับ ซึ่งขุยมะพร้าวใหม่เนี่ย จะมีแทนนินสูงจะมี จะมีสารแทนนิน อยู่ในเนื้อของขุยมะพร้าวสูงนะครับ ซึ่งไอสารแทนนินเนี่ย ถามว่ามันมีความสำคัญอย่างไร มันมีความสำคัญคือถ้ามัน ไปจับกับแคลเซียมไอออนมันจะกลายเป็นเกลือ มันจะมีฤทธิ์กลายเป็นเกลือมีความเค็ม ทำให้ขุยมะพร้าวน่ะมีความเค็ม แล้วถามว่ามีความเค็มแล้วมันมีผลอะไรต่อต้นพืช ไอสารตัวเนี้ยไอความเค็มอันเนี้ย มันจะทำให้ ต้นพืช ออกรากยาก ต้นพืชไม่ค่อยโต ออกรากยาก ชะงักการเจริญเติบโต อะไรหลายๆอย่างนะครับ อาจจะไม่ทุกชนิด แต่ อาจจะมีผลกับบางชนิด และก็หลายๆชนิดไม่ใช่แต่การตอนอย่างเดียวนะครับหรือแม้กระทั่งการเอาไปปลูกก็ก็ก็เหมือนกันนะครับก็มีผลเหมือนกัน ส่วน แล้วถามว่าแล้วไอ้เจ้าแทนนินที่มันติดมาเนี่ยแล้วจะ เราจะมีวิธีแก้ไขอย่างไร การแก้ไขก็ ไม่ยากครับไม่ยากเลย การแก้ไขก็ ผมจะใช้วิธีการนี้นะครับ ก็คือ ผมจะซื้อมาซื้อขุยมะพร้าวมาเป็นถุงนะครับถุงกระสอบใหญ่ๆถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือสองร้อยบาทก็แล้วแต่ปีนะครับบางปีก็หนึ่งร้อยห้าสิบบางปีก็สองร้อย ถุงหนึ่งก็จะประมาณสักถุงอาหารสัตว์ใหญ่ๆครับ ก็น่าจะได้ประมาณยี่สิบโลหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะไม่เคยชั่งสักที ก็มันก็เยอะนั่นแหละครับ ผมซื้อมาได้มาผมก็จะเอาไปแช่น้ำ แช่น้ำในถังสองร้อยลิตรบ้างหรือว่าในถังน้ำมันก็แล้วแต่นะครับในถังน้ำมันเพราะบ้านผมมีรถสิบล้อ ก็เลยมีถังน้ำมันเยอะก็ไปแช่ไว้ สัก สองสาม วันก็เทน้ำทิ้ง สองสาม วันก็เทน้ำทิ้งจนมัน จนน้ำมันหมดหมดสีน้ำตาลนะครับ ก็ก็ใช้ได้แล้วครับ ก็ใช้ได้แล้ว ก็ก็ก็ใช้ได้ดีในระดับหนึ่งแล้วแต่ของผม ผมจะหมักมันไว้เลย หมักที่บ้านเอาไว้เลย หนักใส่ถังสองร้อยลิตรหนักเอาไว้เลยครับจะใช้ก็ ก็ไปไปหยิบเอามาไปไปไปตักเอามา แล้วก็เอามาแช่ เครื่องดื่มบำรุงกำลัง ที่มีวิตามิน บี ซึ่ง ตัวนี้จะช่วยในการกระตุ้นการเกิดรากพืชได้เร็วขึ้น กระตุ้นการออกรากพืชนั่นแหละครับได้เร็วขึ้น ก็จะประมาณนี้แหละครับ นี่นะครับนี่ให้ดูเลยนี่ มันจะดำๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ เป็นแบบนี้เลย ซึ่งพอเป็นแบบเนี้ย เนี่ยครับเป็นแบบนี้ ซึ่งพอเป็นแบบเนี้ย มันจะทำให้เขาเก็บความชื้นได้ดีเพราะอมน้ำได้เยอะ เดี๋ยว เราไปต่อเราไปตอนกันครับ นี่นะครับ การตอนก็ไม่ยากเลยนี่นะครับ เราคว้านกิ่งเอาไว้แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ ตามทฤษฎีเลยครับ รอยบนอยู่ใต้ตา รอยล่างห่างจากรอยบนประมาณสองเซนถึงหนึ่งนิ้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็ขูดเยื่อเจริญออกจุ๊บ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 แบบนี้ แต่ผมไม่ได้ขูดนะครับ ผมปล่อยให้ แสงแดดเป็นตัวช่วยทำลายให้ครับ ก็ก็เตรียมไว้หลายกิ่งนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือตอนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับนี่ ด้วยความที่ว่าแดดมันร้อนนะครับ อากาศมันร้อนจัด นี่ครับ ไอไอน้ำขึ้นมาจับเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมมีวิธีแก้ เดี๋ยวมาดูกันครับ ผมจะแก้ยังไงนะครับ อันนี้ที่เราตอนไว้เมื่อวานนี้นะครับ สังเกตดูเห็นไหมครับ เหงื่อ เนี่ยครับ น้ำจะมาน้ำเขาจะมาจับที่ถุงเยอะมากเลยนะครับ เนื่องจากว่าอากาศมันร้อนนะครับ ผมก็จะใช้วิธีป้องกันแบบนี้นะครับ โดยใช้ ถุงคาร์บอน แล้วก็ใช้กระดาษห่อฝรั่ง แล้วก็ฟอยล์ถนอมอาหารนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าแบบไหนมันจะดีกว่ากันนะครับ ก็มีไม่ห่ออะไรเลยห่อด้วยถุงคาร์บอน กระดาษห่อฝรั่งแล้วก็ฟอยล์ถนอมอาหารอย่างละห้ากิ่งครับ อย่างละห้ากิ่ง ครับนี่เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยวมาดูการทดลองกัน ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่ครับ อันนี้ยังไม่แนะนำใครนะครับ อันนี้แค่ทดลองเฉยๆครับ ครับ สวัสดีครับ
ฝากติดตามผมด้วยนะครับ